กิจกรรมถอดบทเรียน โครงการโรงเรียนสุจริต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การจัดการเรียนรู้สู่โครงงาน พัฒนาผู้เรียน ผสานความรู้ สู่เด็กดีวิถีสุจริต โดยนางปิยาพร พลศักดิ์ โรงเรียนบ่อแก้วดงมะไฟมิตรภาพที่ แปดสิบเอ็ด พระเทพญาณวิสิทธิ์ชัยทวีอุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขต สาม ความสำคัญของผลงาน ความซื่อสัตย์สุจริต คือการยึดมั่นในความสัตย์จริง และในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม มีความซื่อตรง และมีเจตนาที่บริสุทธิ์ ปฏิบัติตนต่อตัวเองและผู้อื่นโดยชอบ ไม่คดโกง การดำเนินชีวิตในสังคมนั้น ความซื่อสัตย์สุจริต เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็น ไม่ว่าจะซื่อสัตย์ต่อตนเองหรือผู้อื่น ดังนั้น การที่เราจะมีความซื่อสัตย์สุจริตนั้น เราจะต้องปลูกฝัง และสร้างจิตสำนึกเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตอย่างถูกต้อง จุดประสงค์และเป้าหมายของผลงานนวัตกรรมถอดบทเรียน หนึ่ง เพื่อออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมโครงงาน พัฒนาผู้เรียน ผสานความรู้สู่เด็กดีวิถีสุจริต สอง เพื่อพัฒนาคุณลักษณะ ห้า ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต ผ่านกิจกรรมโครงงาน สาม เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้กับนักเรียน สี่ เพื่อให้นักเรียนมีทักษะความคิด ทักษะการทำงาน แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ กระบวนการผลิตผลงาน การจัดการเรียนรู้แบบใช้โครงงานเป็นฐาน กิจกรรมการจัดการเรียนรู้สู่โครงงาน พัฒนาผู้เรียน ผสานความรู้สู่เด็กดีวิถีสุจริตนี้ เป็นนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนที่ส่งเสริมให้ครูใช้นวัตกรรม โดยเน้นการเรียนการสอนแบบโครงงาน มีทั้งโครงงานอาชีพ โครงงานยาเสพติด โครงงานคณิตศาสตร์ โครงงานวิทยาศาสตร์ โครงงานสิ่งแวดล้อม โครงงานส่งเสริมการอ่าน และโครงงานคุณธรรม เพื่อปลูกจิตสำนึกสุจริตให้กับนักเรียนโรงเรียนบ่อแก้วดงมะไฟมิตรภาพที่ แปดสิบเอ็ด พระเทพญาณวิสิทธิ์ชัยทวีอุปถัมภ์ โดยผ่านกิจกรรมโครงงานต่างๆ ผลการดำเนินการ ผลที่เกิดตามจุดประสงค์ ห หนึ่ง นักเรียนออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมการจัดการเรียนรู้สู่โครงงาน พัฒนาผู้เรียน ผสานความรู้สู่เด็กดีวิถีสุจริตได้ สอง นักเรียนสามารถพัฒนาคุณลักษณะ ห้า ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต ผ่านกิจกรรมโครงงานได้ สาม นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่กำหนดไว้ สี่ นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด ทักษะทำงานร่วมกับผู้อื่น และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ประโยชน์ที่ได้รับ ผลจากการปฏิบัติงานที่นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการใช้โครงงานเป็นฐาน มีการบูรณาการหลักสูตรการป้องกันการทุจริต เพื่อปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมความดี ป้องกันการทุจริตด้วยรูปแบบการนำนวัตกรรมผลงาน การจัดการเรียนรู้สู่โครงงาน พัฒนาผู้เรียน ประสานความรู้สู่เด็กดีวิถีสุจริต หลังจากการประเมินแล้วพบว่า นักเรียนปฏิบัติตามโครงการโรงเรียนสุจริต ห้า ประการดังนี้ หนึ่ง นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีจิตสาธารณะในการทำงาน รู้จักเสียสละ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม พร้อมรู้คุณค่าของการแบ่งปันและช่วยเหลือผู้อื่น สอง นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจริง เกิดทักษะกระบวนการคิดในการทำงานอย่างมีขั้นตอน สร้างสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน มีจิตสำนึกที่ดี และรู้จักการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ สาม นักเรียนมีวินัยในการทำงาน ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในทางที่ดีขึ้น สร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้ปกครองและตัวเอง สี่ นักเรียนรู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ให้เกิดประโยชน์สูงสุดอยู่อย่างพอเพียง ห้า นักเรียนสามารถนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาต่อยอด และดำเนินการได้เองที่บ้าน หรือร่วมกับชุมชน ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข รางวัลที่ได้รับผลงานของครูผู้สอน รางวัลประเภทครูผู้สอน ด้านการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ ในโครงการความเป็นเลิศในการจัดการศึกษาของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบเอ็ด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลเป็นครูผู้สอนดีเด่นเนื่องในวันครูครั้งที่ หกสิบหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ร้อยหกสิบห้า